แจ้งให้ทราบก่อนว่ารายชื่อที่ฉันจะประกาศต่อไปนี้นะคะจะเป็นผู้ที่ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ และค่ำคืนนี้ผู้ที่ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง ได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลขหนึ่งน้องนาราแนนเหมือนฝันค่ะ เชิญน้องที่ทางด้านหน้าเลยค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณพรพวิทย์ พูนพันธ์นะคะประธานกรรมการบริหารบริษัทซุนดาราจำกัดและผู้ได้รับสิทธิอนุญาตจากการประกวดมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง นะคะเป็นผู้มามอบสายสะพายให้กับรองชนะเลิศอันดับที่สองขอเรียนเชิญค่ะ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะวันนี้เธอคว้าไปสามรางวัล ของบนเวทีมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ค่ะ และขอเรียนเชิญคุณเกียรติกรเพียรธรรมชาติ Managing Director ร้านผลไม้ อเดเฟส นะคะเป็นผู้มอบกระเช้าผลไม้เกรดพรีเมียมจาก อเดเฟส ให้รองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะขอเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญคุณภาคอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณพรพวิทย์ พูนพันธ์นะคะให้เกียรติขึ้นมามอบช่อดอกไม้นะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะขอเรียนเชิญคุณภาคนะคะคุณพรพวิทย์ พูนพันธ์ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและนี่คือนาราแนนเหมือนฝันค่ะมิสแกรนด์บุรีรัมย์รองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเชิญน้องทั้งสองคนนะคะที่กลางเวทีเลยค่ะ ทุกท่านคะ หมายเลขที่ฉันจะประกาศต่อไปนี้นะคะ จะเป็นผู้เป็นผู้ที่ครองตำแหน่งมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง และผู้ที่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง ได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลข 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 หมายเลขหก ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับมิสแกรนด์บุรีรัมย์คนใหม่ด้วยนะคะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณพัฒน์ณธิดาพึ่งนุ่มนะคะมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบ ให้เกียรติขึ้นมามอบสายสะพายและ trophy ขอเรียนเชิญค่ะ และต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องฝ้ายกันติมาด้วยนะคะ ผู้ครอบครองตำแหน่งมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เรียกว่าสวยสมมงมากๆนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งได้ไหมคะ และขอเรียนเชิญคุณฝ้ายสุภาพรนริศรนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบหก ค่ะ ให้เกียรติได้มอบมงกุฎเกียรติยศนะคะ ให้กับมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณเกียรติกรเทียนธรรมชาติ Managing Director ร้านผลไม้ อเดเฟรช นะคะ เป็นผู้มอบกระเช้าผลไม้เกรดพรีเมียมจาก อเดเฟรช ให้กับมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง เรียนเชิญค่ะ โอ้โห กระเช้าผลไม้ต้องบอกว่าพรีเมียมจริงๆนะคะ เหมาะสมกับตำแหน่งมิสแกรนด์บุรีรัมย์ของเราค่ะ และขอเรียนเชิญคุณพรพวิทย์ พูนพันธ์นะคะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทซุมดาราจำกัด และผู้ได้รับสิทธิอนุญาตจากการประกวดมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นผู้แทนคณะผู้บริหารสถาบันเสริมความงาม เอ พี ไอ คลินิก มอบ voucher มูลค่า สามหมื่น บาท ให้กับมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง เรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญคุณหลุยส์สลันกรงามเจริญสุวัฒน์นะคะ เจ้าของค่าย It's All About Vibe นะคะ และผู้จัดการนักแสดงนะคะ เป็นผู้มอบช่อดอกไม้ให้กับมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เรียนเชิญค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ น้องจะยังได้รับผลิตภัณฑ์เสริมความงาม มิวซี่คอสเมติก มอบเป็น gift set นะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมความงามให้กับผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ และมอบผลิตภัณฑ์ให้กับผู้เข้าร่วมประกวดทุกท่านด้วยค่ะ ยังไม่พอค่ะ ยังได้รับเครื่องประดับจิวเวลรี่วิลล่านะคะ มอบชุดเครื่องประดับสุดหรูให้กับผู้ที่ได้ครองตำแหน่งมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ และมอบเครื่องประดับที่งดงามนะคะ ให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านด้วยค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีและขอขอบพระคุณนะคะ รางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน และนี่คือมิสแกรนด์บุรีรัมย์ค่ะ น้องฝ้ายกันติมาค่ะ และแน่นอนนะคะ ต้องขอ แสดงความยินดีนะคะกับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ หมายเลขห้านะคะ น้องส้มโอรุจิกานะคะ เชิญรับรางวัลที่ทางด้านหน้าเลยค่ะ ซึ่งในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณพรพวิทย์คุณพันธ์นะคะ ขึ้นมาเป็นผู้มอบสายสะพายให้กับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณเกียรติกรชินธรรมชาตินะคะ Managing Director ร้านผลไม้ A Day Fresh นะคะ เป็นผู้มอบกระเช้าผลไม้เกรดพรีเมียมจาก A Day Fresh ให้กับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ คุณส้มโอรุจิกาค่ะ เรียนเชิญค่ะ และขออนุญาตค่ะ เรียนเชิญคุณภาคอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณภาคคุณพรทวิทย์คุณพันธ์นะคะ ให้เกียรติขึ้นมามอบช่อดอกไม้นะคะ ให้กับสาวงามของเรานะคะ น้องส้มโอรุจิกาขอเรียนเชิญค่ะ และนี่คือรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง มิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ส้มโอรุจิกา ขอบพระคุณนะคะ เอาละค่ะ ตามธรรมเนียมนะคะของผู้ที่ได้ครองตำแหน่งมิสแกรนด์บุรีรัมย์นะคะ เราก็จะได้เห็นภาพความทรงจำนะคะกับ First Walk แรกนะคะ ของน้องฝ้ายกัน และตอนนี้น้องฝ้ายก็พร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นเชิญพบกับ First Walk จากน้องฝ้ายมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สำหรับตำแหน่งมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ในกรณีที่มิสแกรนด์ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะคะ หรือว่ามีการสละสิทธิ์นะคะ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่นะคะ แทนทันทีค่ะ และสำหรับการประกวดในวันนี้นะคะ ในนามของทางบริษัทซุมดาราจำกัด และซุมดาราอีเวนต์ออร์แกไนเซอร์นะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ วาระเวลา Garden Hall Sister Makeup Academy สถาบันสอนนวดด้ามพลิกชีวิตโดยครูทัน ชูริเย่เราเป็นมากกว่ารองเท้า เราคือชูริเย่ บี เอส ซี Streamline เอ พี ไอ Clinic น้ำดื่มโนแคล เซ็นทรัลคลินิก ยูซี่คอสเมติก ร้านเช่าชุดประมูลนี สมุนชุดพื้นถิ่นบุรีรัมย์ผลไม้เกรดพรีเมียม อเดเฟรช เลิฟยูฟลาเวอร์ และจิวเวลรี่วิลล่าค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ให้งานในวันนี้เกิดขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าสนุกสนานและประทับใจมากจริงๆค่ะ แน่นอนนะคะว่าวันนี้เรียกว่าสมเกียรติสมศักดิ์ศรีกับสโลแกนของเวทีนับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกกับเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ และอย่าลืมนะคะสามารถร่วมส่งกำลังใจให้กับสาวงามของเราได้นะคะน้องฝ้ายมิสแกรนด์บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสอง นะคะกับการปฏิบัติหน้าที่นะคะเป็นตัวแทนของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะในการไปคว้ามงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์มาฝากชาวบุรีรัมย์ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไปร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกดไลค์แฟนเพจนะคะให้กำลังใจน้องกันได้นะคะทุกท่านคะดูเหมือนเป็นช่วงสุดท้ายแล้วงานจะจบลงแต่วันนี้เรายังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์พิเศษนะคะ เพราะว่าผู้จัดของเรานะคะก็ดูแลทั้งหมด สี่ จังหวัดด้วยกันค่ะหนึ่งในนั้นก็คือน้องจิจิจิราพรช่างเพชรผลนะคะมิสแกรนด์พังงา สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะซึ่งเธอประกวดไปในช่วงของปีนั้นนะคะแล้วก็ครองตำแหน่งจนถึงวันนี้นะคะ และแน่นอนค่ะว่าปีนี้จิจิยังคงดำรงตำแหน่งเป็นมิสแกรนด์พังงาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะในค่ำคืนนี้ค่ะทางผู้จัดนะคะจึงอยากขอมอบสายสะพายโฉมใหม่ เปลี่ยนจากมิสแกรนด์พังงา สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะให้เป็นมิสแกรนด์พังงา สองพันยี่สิบสอง ค่ะพร้อมด้วยมงกุฎเกียรติยศมงใหม่นะคะเพื่อเป็นเกียรติแก่การดำรงตำแหน่งของน้องจิจินะคะเพราะฉะนั้นลำดับแรกนะคะขอเรียนเชิญน้องจิจิจิรพรช่างเพชรผลมิสแกรนด์พังงา สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กลางเวทีเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะคุณพรพวิทย์ภูมิพันธ์นะคะประธานกรรมการบริหารบริษัทซุมดาราจำกัดเป็นผู้มอบสายสะพายมิสแกรนด์พังงา สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณฝ้ายสุภาพรนะคะก็ให้เกียรติมามอบมงกุฎนะคะให้กับน้องจีจีด้วยค่ะ และนี่คือมิสแกรนด์พังงา สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เชิญเลยค่ะเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาเป็นมิสแกรนด์พังงา สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะได้ใส่สายสะพายได้สวมมงกุฎเกียรติยศใหม่นะคะตอนนี้เธอคือจีจีมิสแกรนด์พังงา สองพันยี่สิบสอง และอย่างที่ฉันบอกไปนะคะว่าผู้จัดของเรานะคะดูแลการประกวดถึง สี่ จังหวัดด้วยกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อเก็บภาพความประทับใจนะคะที่ฉันขออนุญาตนะคะเรียนเชิญอีก สอง จังหวัดนะคะก็คือมิสแกรนด์จันทบุรีและมิสแกรนด์ตราดนะคะขอขออภัยค่ะมิสแกรนด์จันทบุรีและมิสแกรนด์ตราดถูกต้องแล้วค่ะเชิญขึ้นที่บนเวทีเลยนะคะเพื่อที่จะได้ร่วมถ่ายภาพนะคะกับสาวงามนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลมงกุฎในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตน้องๆนะคะมิสแกรนด์บุรีรัมย์พร้อมทั้งสองนะคะด้านข้างสักครู่หนึ่งค่ะ เชิญทั้งสี่ท่านที่กลางเวทีเลยค่ะ และนี่นะคะคือเหล่าสาวงามนะคะมิสแกรนด์ประจำจังหวัดทั้งสี่ท่ นะคะจากการดำเนินการประกวดโดยบริษัทซุมดาราจำกัดและซุมดาราอีเวนต์ออร์แกไนเซอร์นะคะขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วยค่ะ กำลังใจดังขนาดนี้ทุกท่านขารักน้องอยากเชียร์น้องนะคะอย่าลืมส่งกำลังใจกันแน่นๆเลยนะคะให้กับทีมมิสแกรนด์ประจำจังหวัดของเราทั้งสี่จังหวัดนะคะให้สามารถคว้ามงทองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง มาฝากพวกเราในช่วงของเดือนเมษายนนะคะก็สามารถไปติดตามนะคะ ให้กำลังใจน้องๆกันได้นะคะผ่านช่องทางแฟนเพจนะคะของทางจังหวัดของแต่ละจังหวัดนะคะก็เรียนเชิญได้เลยนะคะเอาละค่ะเราก็จะทิ้งท้ายนะคะด้วยความประทับใจจากน้องๆนะคะทั้งสี่คนนี้ที่บนเวทีแห่งนี้นะคะส่วนค่ำคืนพิเศษนี้ค่ะดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะชุดพิธีกรสวยๆนะคะจากคุณนิกชุดเช่าด้วยนะคะและสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วนะคะดิฉันอามี่อภัสราศิลาบริษัทซุมดาราจำกัดและซุมดาราอีเวนต์ออร์แกไนเซอร์นะคะขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ำคืนนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ